เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สี่ การแปลงทางเรขาคณิต หน้าที่ สองร้อยยี่สิบ ข้อที่ ห้า กันแล้วนะครับผม โดยในข้อนี้เขาก็ถามว่าจากรูปที่กำหนดให้เนี่ยจงหาว่าต้องหมุนด้วยมุมที่มีขนาดอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ จึงจะทับรูปเดิมได้สนิทครับผม ซึ่งเราก็จะไปทำการดูกันนะครับ ว่ารูปที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรูปยังไง เอาละครับ รูปที่เขาให้มาก็คือเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับผม โดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจุดไหนบ้างครับที่มันมีความสมมาตรกันก็คือเป็นจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็เป็นจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการหมุนนะครับผมทำการหมุน โดยหมุนจากตรงนี้มาจนถึงจุดนี้หมุนเป็นวงกลมตามนี้นะครับ โดยให้ A เป็นจุดหมุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการหมุนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจะทำให้จุดนี้กลับมาทับที่จุดนี้กันได้สนิท ก็คือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็จะทำให้เกิดรูปที่ทับซ้อนกันได้สนิทครับ หรือจะดูเป็นจุดนี้กับจุดนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็เหมือนกันเลยครับผม ก็คือหมุนด้วยมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศารอบจุด A นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะสามารถตอบได้นะครับผมว่ามุมที่มีขนาดอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่จึงทับรูปเดิมได้สนิทก็คือตอบเลยครับผมว่ามีมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รอบจุดกำเนิดนั่นเองครับ จุดกำเนิดก็หมายถึงจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศารอบจุดกำเนิดนี่เลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าหมุนมาหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็จะกลับมาที่จุดนี้ ซึ่งก็จะทำให้รูปเนี่ยกลับเป็นรูปเดิม แล้วถ้าหมุนไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็กลับมาที่จุดเดิมนั่นเองครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ แล้วก็ถ้าจะทบทวนเกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิตเนี่ยการเลื่อนขนานก็คือการที่เราเนี่ยแค่เลื่อนขนานรูปเดิมเหมือนกับแค่เปลี่ยนตำแหน่งรูปเดิมเฉยๆ โดยเปลี่ยนตำแหน่งไปทั้งหมดนั่นเอง ส่วนการสะท้อนเนี่ยจะเกิดการจากการที่มีเส้นสะท้อนเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะสะท้อนจากจุดนี้มาที่จุดนี้เนี่ยก็คือจากระยะนี้ไปที่เส้นสะท้อนต้องเท่ากับจากเส้นสะท้อนออกไปด้านนอกนั่นเองครับผม ก็คือระยะทางเข้าต้องเท่ากับระยะทางออกนั่นเองครับ ส่วนการหมุนก็คือการที่มีจุดหมุนอยู่จุดหนึ่ง แล้วก็ทำการหมุนรูปนั้นโดยมุมตามเข็มหรือทวนเข็มเนี่ยตามองศาที่เราต้องการนั่นเองครับผม ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคำถามข้อนี้ใครที่มีอะไรสงสัยเนี่ยก็สอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง